วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแผน วรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยครบ สี่สิบแปด ปี ณ ห้องประชุมท่านผู้หญิงนวลผ่องเสนาณรงค์ชั้น สอง สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย มีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยร่วมด้วย สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า มีภารกิจในการจัดหารายได้ เพื่อใช้จ่ายในการดำเนินภารกิจต่างๆของสภากาชาดไทยให้เพียงพอ ซึ่งแหล่งที่มาของเงินรายได้ มาจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา และการจัดกิจกรรมหารายได้ในรูปแบบต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งมั่น เสริมสร้างและพัฒนา จัดหาเงินรายได้การกุศลอย่างมั่นคง ต่อเนื่องและยั่งยืน ขจรศักดิ์ เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ชิตพล เพ็ญสุภา รายงาน